เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับคอหอยลูกกระเดือกที่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองท่านก็พร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณตั๊ก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมีข่าวคราวในแวดวงยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยนะคะรวมทั้งมีการเล็งๆว่าจะขึ้นหรือว่าปรับภาษีน้ำมันเบนซินขึ้นมาอีกด้วย โอ้มันจะเป็นการปรับสมดุลกันมากน้อยขนาดไหนไปติดตามชมข่าวจากทั้งสองท่านค่ะ
อืม
ช่วงคอหอยลูกกระเดือก สนับสนุนโดย
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ สู้ให้ถึงที่สุดทุกเส้นทาง
สาเหตุที่ใครๆก็เรียกน้ำมันดีเซลว่าน้ำมันการเมือง
ครับ
ก็เพราะว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครไปแตะต้องเรื่องของราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเลย
ครับ
ทั้งที่ราคาตลาดโลกก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม
ครับ
สถานการณ์ต่างๆครับ
คือถ้าจะให้พูดให้ถูกเนี่ย คือไม่ใช่ไม่มีใครไปแตะต้องแตะทุกรัฐบาลแตะแต่ไม่ต้องขึ้นไง
<laughs> ต้องคือ
แตะไว้เท่าเดิม
นี่แม้แต่คุณสมชายเข้ามาเนี่ยนะรู้สึกว่างานแรกก็จะลดภาษีดีเซลให้นิดนึงด้วย
คุณสมชัยเลื่อน ครับ
ก็เรียกว่าคืนความสุขในช่วงแรกๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีเพราะว่ามีข่าวมาว่า
อืม
สามมิตรนะครับ
ครับ
บอกว่าทิศทางราคาน้ำมันในประเทศไทยต้องปรับตามกลไกตลาดอันนี้ก็พูดกัน
อืม ก็พูดกันอย่างนี้ทุกทีเออครับครับ
ตลอดมา แล้วครับ โดยเฉพาะดีเซลเนี่ยเขาเน้นที่ตอนนี้ลดภาษีสรรพสามิตให้เนี่ยมา 3 ปีแล้ว
อืม ครับ
กว่า3 ปีแล้วเนี่ย
อืมอืม
จนต้องทำให้ราคามัน ไม่เกิน30 บาท
เออ
ต่อลิตรใช่ไหมฮะ
นิ่งมา3 ปีแล้วเออ
นิ่งมานะครับแล้วก็ต้องใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเนี่ยมาช่วยดูแลให้เกิดความสมดุลเนี่ย
อืม ครับ
ต่อไปเราก็ต้องเขาก็มีมาตรการคิดว่าจะ
อืม
นอกจากตอนนี้เนี่ยเขาคสช.ประกาศลดภาษีไปถึงสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยยังลดอยู่นะ
ครับ สุดท้ายแล้วนะ แต่เขาไม่ได้บอกสุดท้ายเขาไม่ได้บอกสุดท้าย
หลังจากนั้น <coughs> เขาบอก
ขึ้นอยู่กับรัฐบาลหน้าเขาว่างั้นน่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
เขาก็บอกว่าคิดว่าน่าจะมีการปรับขึ้นภาษีดีเซลหลังจากที่
อืม
มีภาครัฐนี้อุ้มมานานนะครับแล้วก็ตอนนี้นะทำให้ ต่างจากเบนซินถึง7 บาทต่อลิตร
ครับ
คือตอนนี้ดีเซลประมาณ30นะ
ใช่
29 กว่า
นะไม่เกิน30
แก๊สโซฮอล์นี่ไปนู่นแล้ว37นะครับ
ตัวไอ้เบนซินนู่นไปนู่นจะ50มันเนอะ
ครับ เขาบอกว่าถ้าการปรับภาษีสรรพสามิตดีเซลทุก1 บาทเนี่ยจะทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้น 20,000 ล้านบาทนะครับ
โอ้ไม่น้อยนะอืม
แต่ตอนนี้มีความเห็น2ฝ่ายคือจะปรับขึ้น1 บาท
ครับ
หรืออีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าปรับขึ้น1-3 บาทไปเลย
โอ้โห
เพื่อให้มีรายได้เข้ามานะครับรวมทั้งเพื่อให้โครงสร้างของราคาน้ำมันเนี่ยมัน
ครับ
เรียกว่าเป็นไปตาม
กลไกตลาด
จริง
ตามจริงใช่
นะครับ คุณขวัญเห็นว่ามันยังไงเพราะดีเซลนี่จริงๆมันก็คือน้ำมันที่เขาไม่แตะต้องเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการขนส่งนะเรื่องของชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องนี้ เรื่องของการขนส่งด้วย ใช่คือมันมีสองตลาดใหญ่
ครับ
นะตลาด ดีเซลเนี่ยเรื่องการขนส่งเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ว่างั้นเถอะ
ครับ อืม
เพราะประเทศของเราเนี่ยเรายังต้องขนส่งโดยที่ใช้ รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือแม้แต่รถไฟบางที่เนี่ยนะก็ยังใช้ดีเซลอยู่
ครับ อ่า ครับ
คราวนี้ถ้าน้ำมันดีเซลมันขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าต้นทุน
อืม
ขนส่งสินค้ามันก็ต้องขึ้นมา
ครับ
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเก่งนะ
ครับ
เรื่องที่ว่ามาคำนวณว่าไอ้การขึ้นน้ำมันหรือขึ้นอะไรก็ตามเนี่ย เท่าไหร่มันจะไปส่งผลต่อสินค้ากี่เปอร์เซ็นต์
เออ
ความจริงเนี่ยก็ให้ทางกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเขาเก่งชำนาญเรื่องนี้เนี่ยคำนวณออกมา
ครับ ครับ อืม
ว่าถ้าขึ้นบาทหนึ่งเนี่ยไอ้มาม่าเนี่ยมันจะขนไปเนี่ยนะ
ว่าจะขึ้นกี่สตางค์
มันจะขึ้นห่อหนึ่งกล่องหนึ่งกี่สตางค์
ครับ
แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาเปิดเผยหรือว่าคุยกันเงียบๆกับทาง
ครับ
ผู้ผลิตสินค้าว่าจะขึ้นได้นะแต่ต้องไม่เกินเท่านั้นทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าเมื่อทำอย่างนี้เนี่ยราคามันก็จะค่อยๆปรับตัวขึ้นมาล่ะ
ครับ
นะครับพอขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอาละมันเริ่มอยู่ตัวละหรือว่าใกล้เคียงกับราคามาตรฐานของไอ้น้ำมันราคาต้นทุนเขาจริงๆเนี่ยเพราะตอนนี้ถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยนะครับน้ำมันดิบเนี่ยมันออกมาราคาหนึ่ง
ครับ อืม
พอกลั่นเป็นเบนซินเนี่ยออกมาราคาหนึ่ง
ครับ
แล้วพอกลั่นมาดีเซลออกมาอีกราคาหนึ่ง
ครับ
จะเห็นชัดๆเลยว่าดีเซลกับเบนซินเนี่ย ดีเซลแพงกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ยต้นทุนมันสูงกว่าโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
แต่คราวนี้ไอ้การใช้ดีเซลกับการใช้เบนซินเนี่ยทำไมคนถึงไม่ใช้เบนซิน
อืม
นะครับในเมื่อต้นทุนมันถูกกว่า เพราะว่าเบนซินเนี่ยในธรรมชาติของมันเนี่ยเวลามันกินน้ำมันเนี่ยมันกินมากกว่าดีเซล
อืม
ดีเซลมันประหยัดกว่าอยู่แล้วโดยประมาณเนี่ย20
ครับ
20 25% เนี่ยมันประหยัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้การที่ใช้ดีเซลมาเป็น พลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนรถที่ขนส่งของเนี่ยมันประหยัดอยู่แล้วไง
ครับ
คราวนี้ไอ้การที่มาตอนนี้เนี่ยเอาเงินที่ได้จากภาษีที่ได้จากเบนซินเนี่ยเอามาหนุนทำให้ดีเซลมันไม่ขึ้นเนี่ย
อืม
มันผิดธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยผมว่าต้องทำอย่างที่สรรพากรเขาบอกนะ
ครับ
คือต้องปรับทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นจริงที่สุด แล้วก็ให้กระทรวงพาณิชย์ไปคำนวณว่าไอ้ที่ปรับอย่างนั้นเนี่ยสินค้าแต่ละอย่างมันจะขึ้นเท่าไหร่
นั่นแหละผมว่ายากคือการปรับราคาดีเซลไม่น่ายากใช่ไหมก็ปรับไปตามนั้นแต่ว่าจะไปทำยังไงให้สินค้ามันขึ้น
ครับ
สมมติเราคำนวณแล้ว3%
ครับ
มันไม่3%ใช่ไหม
ใช่คือบ้านเรามันอย่างว่าไงผมเคยพูดทิ้งแล้วว่าบ้านเรานี่ใช้เศษสตังค์ไม่เป็น
มัน เออ ใช่
บางทีเนี่ย3 สตังค์7 สตังค์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องคิด
ครับครับ ครับ
บ้านเราขึ้น50 ตังค์เลยอย่างคือ50
ฮะ
ตังค์ก็คิดไม่เป็นเดี๋ยวนี้
ครับ
บาทหนึ่งอย่างน้อย
ใช่
5 บาทเลย
ใช่
เนี่ยตรงนี้มันก็เลยทำให้ราคาสินค้ามันก็ขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุผลนะ
ครับ ใช่
เมื่อคำนวณได้สมมุติว่าขึ้น 3% ก็บอกไปเลยว่าสินค้าเนี่ยอย่าขึ้นเกิน 3% แล้วก็ว่ากันไป
ครับ
3% จะเป็น เศษสตังค์เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ครับ
แต่บ้านเราอย่างว่าไงเหรียญสตังค์หนึ่งใช้ไม่เป็นอ่ะ
อืม
5 ตังค์คุณเคยใช้ไหมล่ะ ใช้ไม่เป็น
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
เกิดไม่เดี๋ยวนี้ยังมีเลย5 สตังค์ใช้ไม่เป็น
เดี๋ยวนี้มันขึ้น10 บาทหมดอ่ะ หรือก๋วยเตี๋ยวก็ต้องอย่างน้อย5 บาทอ่ะขึ้นใช่ไหม
นั่นแหละมันก็เลยเกิดไอ้ภาพอย่างนี้ขึ้นมา
แล้วปัญหาคือไม่ลงด้วยสมมติว่าดีเซลลงมันไม่ลงแน่ๆเนี่ยผมว่ายากกว่าเรื่องไปคิดเรื่องน้ำมันอีกอ่ะ
คือภาพความบิดเบี้ยว มันไม่ลงนี่ไงไอ้นี่ก็ไม่ถูกใช่ไหม เพราะนั้นแทบทุกรัฐบาลมาก็คือแตะไว้แตะไม่ใช่แตะต้องแตะไว้ <laughs> อย่าขึ้นเลย
มัน ครับ แต่ไว้ ครับ
มันจะได้ไม่ลำบากเวลาต้องให้กระทรวงพาณิชย์ก็ไปคำนวณต้นทุน
ครับ ครับ ทางฝ่ายเศรษฐกิจของคสช.นะครับก็บอกว่าเห็นชอบนะครับในการปรับเพิ่มอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของเบนซินและแก๊สโซฮอล์
อืม ครับ อ๋อ
คือ E85 เนี่ยให้เพิ่มขึ้น1 บาทต่อลิตร
อืม ส่งกองทุนเพิ่มขึ้น
ใช่
ครับ
ส่วน E10 กับ E20 ขึ้น70 สตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลไม่เปลี่ยนแปลงนี่ใช่ไหม
อ๋อ อย่างนั้น
ณวันนี้นะณวันนี้นะคือเท่าเดิมดีเซลคุณอย่าไปยุ่งกับมันประมาณนั้น
ครับ ครับ
ก็รอรัฐบาลต่อไปก็แล้วกันนะครับไปดูต่างประเทศบ้างไปดู Honda นะครับ
ครับ อืม
Honda เขาบอกว่าตอนนี้กำลังซุ่มผลิตเครื่องยนต์พัฒนาเครื่องยนต์
อืม
1,000 ซีซี
อืมอืม
สำหรับติดตั้งในรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ที่จะเล็กกว่า Brio อีก
โอ้คุณหูนะ
คุณยังไง
อ้าว1,000 ซีซีไง1,000 ซีซีนี่คุณหูนะ
แต่ว่า 1,000 ซีซีเนี่ยติดตั้งเทอร์โบชาร์จ
อ๋อ
นะครับให้กำลังสูงกว่าเรียกว่าเท่าเทียมกับรุ่นที่ไม่ติดตั้งแต่เครื่องยนต์
ครับ
ซีซีสูงกว่า
ครับครับ
นะครับ มีแผนนะครับว่าจะติดตั้งในรถรุ่นใหม่ที่เล็กกว่า Brio ในช่วงปี 2017 แล้วก็ต่อไปก็อาจจะพัฒนามาติดรถรุ่นใหญ่อย่าง
อืม
Honda City และก็ Jazz ได้ด้วยนะครับ
ครับรวมถึงอีโคคาร์2นะ
ไม่ทราบเขายังไม่ได้รับอนุมัติ
ก็เขาขอไว้เขาขอไว้
ใช่ ไหม แต่ยังไม่อนุมัติออกมานะครับ
ครับ
ไปดู Mazda บ้าง Mazda นี่ที่ได้รับอนุมัติแล้วไงใช่ไหม
อืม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 
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดเรื่อง Eco Car ไปพูดเรื่องของไฮบริดของ
อ่า
Mazda เนี่ย
ครับ
ก็เขาบอกว่าต้องพัฒนาอย่างช้าๆเพราะว่าไม่ค่อยบริษัทไม่ได้ร่ำรวยอย่างชาวบ้านเขา
ครับ
นะครับแต่ว่าข่าวล่าสุดคือ
ครับ
Mazda จะเป็นบริษัทญี่ปุ่น บริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นรายแรกนะครับที่จะ
อืม
ผลิตเครื่องยนต์ดีเซลแบบดีเซลไฮบริดออกมาก่อนใคร
โอ้โหนี่ไหลเด้งไหลเด้งเลยละดีเซลไฮบริดเนี่ย
ในญี่ปุ่นนะครับ ยังไง เป็นยังไง
คือโดยปกติเนี่ยไอ้ไฮบริดมันก็คือใช้ไฟฟ้ามาช่วยขับอยู่แล้วนะ
ประหยัดใช่ไหม ครับ ครับ
ไอ้ต่อหน่วยของไฟฟ้าเนี่ยมันราคามันถูกกว่าที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบอื่นอยู่แล้วนะครับอันนี้พอใช้ดีเซลเนี่ยซึ่งพอมาใช้ในระบบ
ครับ ครับ
Common Rail เนี่ยมันยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่
อืม ครับ
โดยปกติดีเซลก็ประหยัดกว่าเบนซินอยู่แล้วประมาณ 20-25% ใช่ไหม
ครับ ฮะ
แล้วพอมาใช้ Common Rail เนี่ยมันประหยัดลงมาอีกนะ
ครับ
มันลงมาอีกตั้งรู้สึกเกือบ 30% อ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเราใช้เนี่ยโอ้โหมันไหลเด้งเลยไงแล้วแถมยังดีเซลยังเป็นน้ำมันการเมืองสำหรับบางประเทศอีก
ฮะ
ตรงนี้ไปกันใหญ่เลย
ครับ
ถ้าออกมาได้เนี่ยผมว่าโอ้โหนิยมทั่วโลกเลย
ครับ
และตอนนี้เอาละมีเฉพาะในยุโรปที่ทำไอ้เครื่องเล็ก
ใช่
ดีเซลไฮบริดเนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็มีในยุโรป
ครับ
แล้วก็รู้สึกเดี๋ยวนี้ยุโรปใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้เพิ่มขึ้นนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับกว่า 50%
ครับเพราะนั้นเก่ง
แล้วก็ ในญี่ปุ่นก็เพิ่
ครับ
มไป2เท่าแล้วจากปี12เป็น13
ครับ
13เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไฮบริดดีเซลเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง40กิโลเมตรต่อลิตรว้าขนาดนั้นเชียว
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
นะครับ
ขอให้ทำเถอะเชียร์จริงๆเลยนะครับแล้วก็ Mazda นี่เป็นบริษัทต้นๆนะ
อ่า ครับ
ที่เขามีเทคโนโลยีแบบประหยัดน้ำมันเนี่ย
ครับ
ไอตัวไอ CX-5 เขาเนี่ยที่ใช้ Skyactiv ใช่ไหม
อืม ครับ
อันนี้ได้ผลกับตัวเองเลยที่บ้านใช้อยู่แล้วประหยัดจริงๆครับ
ครับ อืม
ประหยัดจริงเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เชียร์ทำให้ได้เลยนะไอดีเซลไฮบริดเนี่ย
ครับ อ่า เอามาปิดท้ายกลับมาบ้านเราเรื่องรถคันแรกยังอยู่นะโครงการนี้
ครับ ครับ ยังไม่หมดอีก
ยังอยู่เขามาเปิดเผยกันว่าสรรพสามิตนะครับว่า
ครับ
มีต้องกรมสรรพสามิตต้องติดตามเงินคืนเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากมีผู้ผิดเงื่อนไขคือเงื่อนไขการซื้อรถคันแรกเนี่ยคือต้องครอบครองรถ
5 ปี
5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถึง5ปีแล้วก็ผ่อนต่อไม่ไหวเนี่ยจะต้องคืนเงิน
ครับ ครับ อ๋อแต่เงินให้เขาไปแล้วใช่ไหม
ให้เงินให้ไปแล้วปีแรกไงครบ 1ปีได้รับเงินคืนไป
อ๋อ เขาเรียกสัญญาสุภาพบุรุษ
<laughs> ใช่
อันนี้คนซื้อที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไงก็ฉันเป็นสุภาพสตรีสัญญาสุภาพบุรุษฉันไม่เกี่ยวอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า คือตอนนี้เนี่ย คือปี56มีผิดเงื่อนไขแค่ประมาณ20รายพอปีนี้เนี่ยผิดเงื่อนไขไปแล้ว500กว่าราย
ครับ อืม อืม โอ้โห
เขาอุตส่าห์คิดว่าเพิ่มขึ้น50เท่านะครับ
โอ้โห
ให้กรมบัญชีกลางฟ้องไปแล้ว21ราย
ครับ
นะครับ บอกว่ามีผู้ยกเลิกและรอการยกเลิกการใช้สิทธิ์ถึง
อืม
12,000 กว่าราย
โอ้โห
นะครับถูกยึดรถโดย leasing แล้วก็ยังไม่ได้คืนเงินคืนเนี่ย486ราย
โอ้โห
สรุปนี่แหละเริ่มมีปัญหานี้แล้วหลังจากมีปัญหาคือไม่ไปเอารถแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีปัญหาเอารถไปแล้วผ่อนไม่ไหวไปไม่รอด
ผ่อนไม่ไหว ครับ
แล้วจะต้องคืนเงินเนี่ยแล้วก็
ใช้ไปแล้วอ่ะ
ใช้ไปแล้วแล้วเงินเป็นแสนที่จะต้องคืนจะเอาที่ไหนแค่ผ่อนรถยังผ่อนไม่ได้เลย
ผมว่ามันเป็นประเทศเดียวในโลกนะ
ครับ
คือสัญญากันว่ารถคันนี้ต้องใช้5
อืม
ปีก่อนแล้วผมถึงจะให้เงินใช่ไหม
ใช่ ครับ
อันนี้คุณใช้ไปนิดหน่อยปี2 ปีเอาเงินไปก่อนนะแต่สัญญานะว่าจะใช้แหมมันใช้กันได้ไหมล่ะแบบนี้
เออ เอาเงินไปแล้วได้เงิน ครับ ครับ
ไม่ได้หรอกครับ5 ปีก็ต้อง5 ปีก่อนจบแล้วก็เอาเงินให้แต่อันนี้คือไปล่อให้เขาซื้อรถไงเอาไปคืนก่อน
เออ ใช่ ครับ
แล้วพอผ่อนไม่ไหวก็ฟ้องเอา
ก็โอ้มีปัญหาเยอะเลยเนี่ย
เหนื่อยฮะเหนื่อย เหนื่อยครับ
นะครับแล้วรถจะทำยังไงขายต่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ถ้าเป็นไฟแนนซ์รู้สึกก็จะตกลงกันแล้วว่าได้ก็คือรัฐบาลมีหน้าที่
ครับ อืม ส่วนฟ้องร้องก็ไปฟ้องร้องกันเอง
ไปฟ้องกันเอง
เออ
รัฐบาลไม่ใช่ก็หน่วยงานของรัฐไปฟ้องเอาแล้วก็ส่วนไอ้รถนั้นก็ขายว่าไฟแนนซ์เขาไม่เกี่ยวคนละกรณีกัน
ครับ เออครับ
ไฟแนนซ์ก็คือไปกู้เงินเข้ามาซื้อไง
ครับ
แล้วตอนนี้ผ่อนไม่ไหวเขาก็ต้องยึดมาขายใช่ไหมแต่ของรัฐนี่ก็คือให้เขาเป็นแสนนึง
ครับ
ค่าซื้อเครื่องซื้อรถไง
เออ
ตอนนี้พอไม่ถึง5 ปีผิดเงื่อนไข
ครับครับ
ขอเงินคืนไม่คืน
เออเพราะฉะนั้นถ้าจะคิดค่าความเสียหายนี่มันต้องคิดยอดนี้รวมด้วยนะ
มันต้องนี้ด้วยครับ
อันนี้ด้วยนะ
และยังอีกแสนกว่าคนที่ยัง
ใช่
ไม่รับรถเนี่ยเอายังไงอีกอ่ะ
ไม่รับรถน่ะ อืม
แล้วก็ไม่ยอมเสนอคสช.ให้ปิด
ก็เขาคงไม่เสนอแล้วล่ะเขาสรุปว่าเขาคาดว่าน่าจะจบ
เอาไปคุยกันเอง
ในปีก็ประมาณ58เออคือ
ไปคุยกันเอง นั่นแหละบริษัทรถยนต์ก็บ่นกันทั่วว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนโยนภาระเนี่ยให้เขากับลูกค้าชนกัน
ครับ ฮะ
ก็ความจริงมันจะลำบากอะไรนักหนาแล้วครับก็ไปบอกว่าช่วยเสนอหน่อยคสช.เนี่ยรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับให้ขีดเส้นเถอะอาจจะเป็น
ครับ
เดือนอะไรก็ตามเนี่ยกันยาหรือพฤศจิกาหรือธันวาก็ตามเอาละธันวาก็ได้
อืม ครับ
ปิดสักทีใครไม่มารับรถตอนนั้นถือว่าไม่เอาแล้วจบเลยแล้วก็ปิดบัญชี
อืม
คิดกันไปได้เลยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ในนั้นสมมติมาขอรับรถอีก
ครับ ครับ
60,000 คนนะ
อืม
เงินที่ต้องใช้คืนไปอีกล่ะ แล้วใน 60,000 แล้วมีที่ไม่ผ่อนอีกล่ะ
ใช่ เออ
มัน
อีกยาว
ไม่จบนะฮะมันเป็นหนังชีวิต
<laughs> อีกยาว อีกยาวนะครับ
ไม่จบอ่ะฮะ
ติดตามกันต่อไปครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะมาอำลาจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับทางเรามีคำถามชิงรางวัลมาฝากคุณผู้ชมนะครับเพื่อทดสอบว่าคุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจดูรายการของเราบ้างหรือเปล่าหรือว่าเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะครับ
ค่ะ อืมใช่แล้ว เปิดไว้เป็นเพื่อนแล้วก็นอนหลับไป
ใช่ซึ่งคำถามมีอยู่ว่าอะไรครับคุณตั๊ก
คำถามในช่วงรหัสลับ DNA นะคะ ถามว่ามีรถอะไรนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
สามารถส่งคำตอบมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของเราครับ www.facebook.com/kanatomy ครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางนั้นเช่นกัน
ค่ะ ชมรายการย้อนหลังผ่าน Facebook ของเราได้เช่นกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกคืนวันพุธแบบนี้ค่ะ 5 ทุ่มทาง Speed Channel นะคะ ในช่องที่เปลี่ยนใหม่แล้วคือช่อง
691
รวมทั้งคุณผู้ชมนะคะที่ชมผ่านจาน PSI ก็ชมได้ในช่อง 80 เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ